ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนนทิยาพารวย มื้อนี้แอดมินก็สิพาพี่พาน้องเฮาไป อัปเดต เลข วัดป่าหนองชาดคือเก่านะคะ ว่าพระอาจารย์เพิ่นขึ้นกระดานให้ไป เพิ่นได้แนวทางอีกไปว่าสิเป็นตัวใดนะคะก็มาเดินทางไปนำกันเลยค่ะ ทางช่องเฮานี่อาจจะเป็นช่องใหม่งวดนี้งวดแรก ผู้ติดตามอาจบ่ทันหลายก็ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเฮานำเด้อจ้า ไปนำกันเลยค่ะ ไปไปไป อัน พระอาจารย์เพิ่นลงไปทงแม่นบ่แม่
2 4 5 6 7 8จ้า เพิ่นไปเบิ่งงานเพิ่นลูกไฟฟ้าสิมาหยังบุ
อ๋อ อ๋อ
อันเพิ่นกำลังเอาไฟต่อ
ว่าสิพาแม่เพิ่นมาอั่น
ตอนนี้คือ
รดน้ำมนต์นี่ล่ะเพิ่นปวดขา
4 5 6
หนูก็เลยว่ามันนำตัวเลขเป็นแนวทางให้เขาเจ้านำ
จ้า
เพิ่นนั่น ได้เว้าอิหยังอีกบ่แม่ ใกล้มื้อมา
บ่บ่ค่ะบ่ได้ว่ามีแต่ว่าวันที่26มื้อบุญ
จ้าแล้วเพิ่นขึ้นกระดานให้นำบ่
บ่ค่ะบ่ขึ้น
บ่ทันได้ขึ้นแม่นบ่เออบ่ขึ้นเลยเว้าแต่ 26คือเก่า
จ้ะ
อ๋อ
นี่ค่ะดอกดาวเรืองอันขึ้นค่ะ ลืมเลยดิ
<laughs> มันคนหลายส่วนหลายหนูก็เข้าใจอยู่ว่าแม่ก็ลืมหนู ช่องมันก็ใหม่อยู่เนาะ มาเป็นแนวทางเขาเจ้าว่าใกล้มื้อมาไป ตามให้อีกแหน่เด้อจ้าห่าอั่น
โอ
พระอาจารย์เพิ่นว่าจั่งใดห่าเพิ่นขึ้นกระดานให้ห่าเพิ่นนั่น
้
เปลี่ยนมื้ออิหยังจั่งซี้แหม
บ่ท่านได้ว่าหยัง
เพิ่นก็ยังว่า26คือเก่าบ่แม่
จ้าคือเก่าอยู่ค่ะ
ก็เลยได้โอกาสเลยพาแม่เลามารดน้ำมนต์นำเลาปวดขาบ่เซานั่นแหมเลาเป็นมึนชา
ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าก็พาไปหาหมอเชียงยืนอยู่เพิ่นก็ว่าต้องใช้เวลาจักหน่อย
อายุ มาแล้วไหมคันหาเข้าไป
อ๋อมาแล้ว
คือว่าคันหาเข้าไปนะ
จ้าๆแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ
จ้า เฮ็ดจั่งใด
นี่นะคะว่างหันพระอาจารย์เพิ่นก็ได้เจิมรถคันเนี้ยนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแอดมินก็ได้ถามแม่ขาวเพิ่นเพิ่นก็ว่ายังย้ำอยู่ตัวเก่าอยู่ คือวันที่26กุมภาพันธ์เพิ่นสิได้มา ยกเสาเอก สร้างสารีริกธาตุแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็ มาเจิมรถคันนี้ล่ะค่ะทะเบียนตัวนี้นะคะซูมให้เบิ่งไกลๆค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ